น้องเบิ่ง เปื่อยๆ
ขาหมู สูตรจักรพรรดิ
อ่อน
ใช่ไหม
ถ้าเราซื้อเนี่ยมันอันนี้เท่าไหร่คิดว่า
โอ้ยเป็นร้อย
50 บาทนี่
ขาเดียวอ่ะ ประมาณ60 70เสี้ยวเดียวแค่นี้60 70
70 80อันนี้ทำเองครับ เบิ่งคากิเบิ่งหมอเบิ่งหมอเบิ่งหมอเนี่ย นี่อีกตอนหนึ่งนี่ วันนี้เราจะมา กินข้าวขาหมูกัน นี่คือคากิ เอากระดูกออก เปื่อยยุ่ยมากเปื่อยดีมากเลยนะเนี่ย
กระดูกไปแทะด้วย
กันจะแทะก็แทะนะครับผมไม่แทะนะครับ นี่คือคากินะฮะ ใส่ลงไป ใส่ไปเลย อันนี้จะยุ่ยแล้ว ข้าวขาหมู โอ้ย คือ ร้านนี้น่าจะอร่อยอยู่แล้ว เอากระดูกไว้ด้วยอ่ะหนึ่งชิ้น
เนี่ยเอาใส่หมดเลย
ได้ เดี๋ยวจัดให้จ้า คือเราไปซื้อกินแล้วมันไม่ค่อยอิ่ม
ผักด้วย
ได้เลยจ้า
ไข่มายัง
นะ เอาไข่ด้วยนะ สอง
โอ้
สาม
พันครึ่งไหม
นี่นะ ไข่ลง ขอใช้มือเลย โอ้ยไม่ได้มันร้อนมันร้อน นี่ นี่ โอ้ยแตกเลยนะครับ แตกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือยายดมนะฝีมือยายดม
หมดเลยหมดเลย เพราะว่าเรามี
สับสับหน่อยสับหน่อย
เพราะว่าเรามี
เดี๋ยวนะ ไปเลย กรอบขอบ
นายเอ๋ขาหมู
ขาหมูนายเอ๋เหรอ คือถ้าผมไปขายนี่ว่า ถ้าเราไปขายนี่ไม่ได้หรอก เราสับเยอะ
เราสับเราขายเอาสังคมเราไม่ได้ขายเอาตังค์ครับ
อ้าว คำว่าค้าขายเนี่ยผลมันก็ต้องคือกำไร คือเป้าหมายคือต้องมีกำไร เนาะการค้าขายพูดถึงคำว่าค้าขายมันถูกต้องนะต้องมีกำไรนะ แต่ถ้าคุณไม่คิดกำไรแล้วคุณจะไปขายทำไม
แรกๆก็เอาสังคมก่อน
ไม่ ก็คือ คุณเหมือนคุณเรียนไม่จบมันแหละคุณขายแล้วไม่ได้กำไร ขายของเราต้องมีกำไร
จะใส่น้ำ
โอ้นี่ดู โอ้ ถาดใหญ่เลย ลองลองมือไก่ด้วย ร้อน ฉ่ำมากโอ้ยร้อนมากเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรถือไว้ก่อน อันนี้ออก
เออตักใส่ถ้วยแล้วมาเทใส่ถ้วยแล้วมาเท
ขาหมูพี่น้อง
ขาหมู
ไม่ไงหนังฆาตกรที่เราดูหนังอ่ะ
โอเค
เหมือนฆาตกรที่เราดูหนัง
พอ อันนี้ มากินน้ำกันครับพี่น้องมา ถ้ามีพริกนะพริกอยู่นู่นกับกระเทียมโรยนะ กินกันครับ